โอเคครับ หลังจากนั่นไปสักพักนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับทุกคนเราจะมาลองชิมกันเลย หนังควายจี่ที่เราจี่เรียบร้อยและทุบ ดูนะครับ ว่าฟันผมผมจะ สู้กับมันได้ไหม ก็ เคี้ยวเพลินดีนะครับ หนังเขาก็ มีความเค็ม เค็มจน ออกขมเลยอะ แต่ถ้ากินกับข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำจิ้มนิดหน่อย ก็โอเคอยู่นะครับ หนังควายจี่ โอเคนะครับเพื่อน ชาติก็เค็มๆ สู้ฟันนิดนึง เคี้ยวเด้งๆ